สวัสดีค่ะ พบกับพรรณภาขาเลาะเนาะค่ะเมื่อนี้กะมาอยู่บ้านกอกดอนขยอมเนาะค่ะเมื่อนี้ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะกะ พาพี่น้องมาทงไฮทงนาเนาะค่ะเมื่อนี้ เอ่อจิพาสาวพิมพ์มาขุดปูเบิงว่าสาวพิมพ์จิขุดปูได้บ่เนาะค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้สาวพิมพ์เริ่มแล้วเนาะค่ะเมื่อนี้จิขุดปูได้บ่บุสาวพิมพ์ก็ได้ นะมีผู้ซอยหลายเติบอยู่ค่ะคุณนะ อันนี้สาวพิมพ์
บักลาดบักหาอีแมง
เอาทักทายก่อนแน่
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดี
<laughs> สาวพิมพ์กำลังก้นปูค่ะ ผู้สาวงามค่ะที่มาก้นปูให้ พี่น้องเบิ่งล่ะค่ะบัดนี้จิได้บ่ใส่ฮอดถุงมือค่ะย่านมือแตกเนาะค่ะ <laughs> เล็บมือกระแดงแดงค้นขุดปูก็ได้ <laughs> เป็นตาฮอดบ่ล่ะ
ห้องไฮโดนโบด
ห้องไห้โดนโพด ผุนใหญ่หลุมแล้ว โอ้เป็นตาขุดง่ายอยู่เด้นี่เนาะโอ้ ใส่หูปูมันเป็นหูจังได ผู้ซอย แม่ยากับมะขุดไห้แล้วค่ะคุณน่ะ
โอ้หายอ่ะ
อันนี้มืออาชีพอยู่แม่ยานี่ จกถึงยังยา
มันสิได้นอนลงอยู่ติ
ยามาก้อนมูเลยตัวนี้
โอ้
ได้จากโตแล้วหวาย
ยมา พ่อบักดีนี่เอง
โอ้
มาที่หลังบักดีนี่
นานได้สามโตแล้วยาก็ได้
มาที่หลังบักดีนี่เอง
มีน้ำกินพร้อม ขุดปูไปพร้อม
มื้อนี้บ่ได้อาหาร
โอ้ เดี๋ยวเด้อค่ะ พี่น้อง อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นหูปูแม่นบ่นี่ย่านี่หูเป็นจังซี่เนาะค่ะนี่ล่ะ
เออนี่นี่นี่ นี่นี่
นี่ เดี๋ยวย่าเราจิขุดหูนี่ล่ะ ค่ะนี่ก็แม่นนี่หูหนึงค่ะ
โอ้ย
นี่ เออ นี่เป็นจังซี่เนาะค่ะเนี่ยล่ะ แล้วเดี๋ยวเพิ่นจิขุดไป เลิกบ่ลกกะ
ขึ้นไปพูน
ว่ากันอีกเทื่อนึง ป้ามาแล้วบัดทีนี้ย่าน
เนี่ย
ย่านหน้าดำเอาหมวกมาให้พร้อม
โอ้ตัวบ่ใหญ่ไหม
โอ้โห
มันตัวบ่ใหญ่หรอก
ป้ากับมืออาชีพคือกันค่ะเมื่อนี้ว่าที่เอาจากคุถังหนึ่งว่าสั่น โอ้อีแม่ได้สองตัวแล้ว ว้านั่น อีหนูจับเป็นเปล่า พ่อหูปูแล้วค่ะ เดี๋ยวจีลองขุดเบิงเนาะขุดได้คือเพิ่นบ่ดูล่ะน้อย
อันอันนั้นรู้ใหญ่
เออ อันนี้หูน้อยมีบ่เนี่ย หูเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจีลองขุดเบิงเนาะ คอยไป
ตัวปูบักสุดแขน กระร้องกระตาย มันก็ยังบ่เห็นเห็นบ่น่ะ
เห็นแล้วหอดแล้ว
เดี๋ยวก็ซับ
บ่สับเนาะขี้ดินเหนียวคักเลย เป็นน้ำแล้ว นี่นี่ แขกมาถ่ายกล้องดูดิ เห็นบ่
มืดแท้
เห็นตัวปูแล้วเนี่ย โอ้ยตัวน้อยค่ะโอ้ยขาหัก
แม่น
โอ้ขาหักเลยค่ะโอ้ตาลิตูนก็เนาะก็ขาหักเลยค่ะเมื่อกี้นี่ดึงขึ้นมา กล้ามหักอันนึง ตัวซ้ำนี่แหละค่ะนี่ มันขี้ดินเหนียวได้แล้วหนึ่งตัวตัวแรกค่ะ เอาเตรียมมันนี่ไปให้เอา
อ่ะนี่
คือบ่เห็นว่าตัวนี้
เอ้า
งูเขาหาบ่เห็นหรอก
เออ หาหัวปูจังไดหาหัวสัตว์จริงๆครับ เอาบ่เห็นได้ล่ะตา
เอาดื้อลั่นเนาะ
ว่าแม่นออกมาน้ำโตก่อนสิดินแล้วบ่
บอมันจะเป็นแบบแป้ว <laughs> เป็นแบบสองหู
นั่นแม่
ไม่เห็นติ
นี่เดี๋ยว โอ้อยู่กับพี่
จ้ามเสียมกับจิถือ
มันคือเห็นตัวเหลี่ยมๆอยู่หั่น เอ้า
เห็นกูมาด่านเห็นหูบ่
คือเห็นตัวมันอยู่แบบ
ไหลลงไปดีกว่า
นี่
ใจโอ้ตัวใหญ่อยู่เด้ นั่น
บ่
บ่ใหญ่เป็นไดขี้ดินห่อไว้ค่ะจังเต้ล่ะ ม่วง
วันนี้มัน
นี่พันโอ้ยกิลงหูเก่า
พูดน่ะเห็นบ่
<laughs> ว้ายอันนี้ฝีมือลุงดีค่ะเนี่ยโอ้เราได้หลายเติบแล้วค่ะได้ฮอดบักหอยพร้อม อันนี้ของพรรณภาได้ซี่โต <laughs> บรรยากาศการขุดปูเนาะค่ะเมื่อนี้เขามาลงแขกขุดปูค่ะ มาลงแขกขุดปูนะคะ
เมาเอานี่เธอต้องนี่ของบอกเมา
โอ้
ได้บ่พี่ใหญ่
ไหน
โอ้ยบอกพี่ใหญ่บ่ได้จักอัน
โอ้ สับ
เวลาใส่โทรศัพท์แม่
บ่แสดงว่าอยู่ในโพง
เอามาเอามาใส่
โอ้เธอสับมุนอุ้ยปุ้ยเลย้ค่ะเธอ
โอ เธอไม่ได้สักตัวเลย
อืมเธอไม่ได้เลยดูสิเธอสับมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยตายคาหม่อง
ใส่ได้แล้วพี่แขก กองดักกันทีวียังไม่ถึง
อีหลาได้จากโตไป
นาลำไร บ่
ฮะ อีหลาได้จากโตไป
ก้นมา
ก้นบ่ถึง
โอ้ยตัวน้อยแต่ตัวโต โอ้ปูไหม แม่ง
แม่เขาซับอีกแล้วติ
ยัง
นี่เด้
โอ้ยบ่อยากบอกพี่น้องเนาะคนขุดปู
ผู้ใดซื้อกระตาได้เป็กซื้อกระตาเป็ก
กูตัวยังไง
ปุ่นแล้ว โอ้ยข้างอีหลีค่ะพี่น้อง ก้นปูไปน้ำเป็กไปน้ำ
เราไปแค่ไหนถ้าปุ่นกับพ่อทั้งนี้ไกลดี
อืมโอ้
ทั้งนี้ก็รู้ดี ทั้งนี้ก็คุมบาดาล
กะ โอ้ <laughs> มันเบิดแห้งบ่เลยเป็ก
อืม
โลด
โอ้หูนี่ไง
ที่เราเคยขุดปะ
หอดแล้วค่ะ หอดแล้ว
โอ้แท้
ที่ตื่นแต่หูนั่น
ตื่นจ้ะโหนี่ นี่ดิ
กินไหลลงมันเที่ยงว่ะ
อันกินกูเป็นผงๆอยู่ตรงกูมาก็เป็นเหนียวเหนียวสั่น
มันเทียน
มันเทียนไม่มีหรอกฤดูนี้
ไปให้ไหมไป
ให้นี่มันเลิกเหรอ
เลิกเบิดละเท่านี้
ถามคือจังบ่เห็นขุด
ปวดหูนั่นก็อยู่
ขุดเปียง ตัวนี้ของหูให้ เนี่ย
อันนี้เป็นปั้นลูกล้อพอดีเลย เนี่ย
ดินเหนียว โอ้ยสับตัวแล้ว
ฮะ
อุ้ย มันตายแล้วอ่ะ โอ้โห มันตายมันคือเป็นจังซี่โตบักใหญ่หนึ่งโอ้โหน่าสงสาร เบิ่ง เขาเรียกว่าสตาฟไว้เลย สตาฟปู กล้ามบักใหญ่หนึ่งโอ้โห
มาวัดใจหู
สายพันธุ์นี่อย่างโอ้โหโตบักบิ๊กบิ๊ก
โอ้นี่พี่ใหญ่
อืม
คุณเป็นตัวปูหรอก
นี่นี่มาวัดใจหู
อันนี้พันธุ์พระเทพสีม่วงเนี่ยค่ะ หนีบม้าในหวายห้องหลงฟ้าเลยแหละเนี่ย
หมวยปรากฏละ
พูดไปไปเลี้ยงได้โอ้โห สาวพิมพ์คือเจ๋งใช่ปะ ใส่
ลัง
อืม
นั่น นี่แกง
อืม
มากวนหูนี่ได้เมื่อ
ก้นไปมีไม้วัดเนาะค่ะ
ไว้แม่เลิกหลายแม่ก็บ่คุณนี่ นี่ขนาดผู้เดียวนี่ผู้นี่ก็บ่คุณ
เยี่ยมดัง
คนเอาพอพันธุ์มันนี่
ไหน
นี่ หูนี่ บ่เลิกปานใดดอก
เจ้าคือหู
ไอ้อีแม่แย่
แย่แล้วว่าบ่เลิก
แย่แล้วนี่เนี่ยหูมันนี่
ลงแขกขุดปูค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นก่อน พุ่นน่ะ บรรยากาศเพิ่นขุดปู ใส่เบิ่งเจ้าได้ โอ้ลุงดีแล้วได้พอออมแล้ว
ได้เบิ่ง โอ้ยว้าวว้าวหลายแล้วผมโลทะเบียน
อันนี้
เทเลย
ทางนี่แหละเนี่ยอันนี้ยาเพิ่น สองคนเพิ่นได้เบิ่งของยา โอ้ เราได้หลายแล้วค่ะ แล้วก็
ตัวใหญ่ๆยังไง
เมื่อเช้านี้ หมาพร้อมๆกันละค่ะเนี่ยแต่ว่าเพิ่นได้แล้วโอ้โห
บ่พังของมันนี่เนาะ
นาน โอ
บ่ดินเหนีย้วมันเจาะจังไหนมันก็หูจังสั่นนะคันดินซ้ายนี่มันเจาะบ่เลิกเด้
มันบ่มีหูล่ะเพื่อสิหาพ่อมัน
ไปห่อเข่าขึ้นรถจะพาไปหาขุด
โอ้ผู้ใหญ่เป็นคนผมลงมันลงให้โดน
บอก
มันบ่เลิกนั่น
บ่แม่นดอกแม่
แม่น
เจ้าแง่หูมันเลี้ยว
บ้านั่นแม่นี่ตูมันกอกแกกกแกกอยู่
อืม ขุดแม่
ข้างหลังมันน่ะกอกแกกกแก
อ้าวตัวบักไง ไอ้ยอพันพระเทพสีม่วง
กอก
คึบ ยางคักยางงาม
บ่เลิกแม่นั่น
ยางงามค่ะ
เลยผมผู้ใหญ่พวกนี้เจ้ามันหูโจไว้นะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันเล็ก
กล้ามม่วง
ก้ามม่วง ก้ามม่วง พันพระเทพเลย โอ้ อันนี้ แม่กับลูกบัดที่นี่อยู่ใกล้กัน
คอสอกทำได้เลย บ่หลีหูมันเลี้ยวไว้
อู้
เออแม่นเว้ย
ตกโพงแล้ว เอ้า
แล้ว บอกว่าตกโพงกัน
ถึงแล้วถึงแล้วก็สับมันพูดนะ
แม่บ่เลิกน่ะ
โอ้
ตั้งหลายหูเพีย
โอ้นี่ก้นง่ายก้นง่ายเอาเอาสู้สู้
เอามันนะรถ
เนี่ย โอ้มันตัวน้อยตื้อๆได้แล้วเนี่ย
แม่ตัวมันอยู่
บ่เลิกนี่
มันไปอาศัยเขาอยู่
ยอด ได้สี่โตแล้ว
นี่ตัวใหม่บ่เว้ย
พิมพ์เฮาเบิดแฮงเบิ่งทานั่งค่ะ นั่งบ่ได้ปูจักโตได้จักโตบ่หลาคำแพงโอ้ยตายเมียหลายคือจิเมียแฮงเนาะ <laughs> นะนั่งเฝ้ากระปู หาหูได้บ่
ได้อยู่แต่คนบ่ได้
กวนบ่ได้ใส่เบิ่งของอีแม่หลังโอ้อีแม่หลังได้หลาย
ซาอะไร
กลับแล้วค่ะที่นี่ได้พูละนิดละหน่อยเนาะค่ะก็จิได้พอหม้อแกงนี่ล่ะสรุปแล้วสาวพิมพ์มือนี่เอ่อบ่ได้จักโตเนาะค่ะ <laughs> พรรณภาขาเลาะได้สี่โตค่ะกลับบ้านบ่ไหวแล้วบัดที่นี้ทีมงานก็จะกลับเบิดแล้วพุ่นนะคะทีมงานเขาทยอยกลับเบิดแล้วกลับบ้านไปกินข้าวเว้นแล้วค่ะ
ผู้ใดเดินไปขี่รถน้ำพญปงเนาะผู้ใดบ่อยากย่าง
ผู้ใด
บ่บ่ให้เขาไปขึ้นรถโลดนะ
กลับบ้านค่ะที่นี่เมื่อยนั่งซาเล้งมาที่นี่ผลงานการขุดปูเนาะค่ะเมื่อนี้ก็จบภารกิจแล้วเข้าบ้านกินข้าวค่ะก็ฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อค่ะเดี๋ยวสิพาสาวพิมพ์ไปเฮ็ดหยังอีกก็คอยติดตามสาวพิมพ์ในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะนี่ผลงานค่ะนี่กลับมาแล้วมาเทแล้วค่ะตอนนี้กำลังคัดอยู่
ตักเอาแต่กามมันใส่ถุงมาให้ลูกกิน โตมันเฒ่า
ใส่เขาจับจังใดสาวพิมพ์ลองจับเบิ่งดูวิธีจับเขาอย่าให้ปูมันหนีบจับบีบมองนี่ไว้เหรอ
จับปูเบิง จับสองจังเสียเออนั่นล่ะเออ
อืม อืมอืมอืมเออ